สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนต่อประเทศญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะครับก็แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะหยิบยกมาจากปัญหาของคนที่ถามในกระทู้ของพันทิปนะครับก็จะมีประเด็นบางอันที่มีความน่าสนใจเดี๋ยวก็จะหยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอยากไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ1ปีนะแต่มีเงินเก็บอยู่ประมาณ 100,000 บาทเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนได้หรือเปล่านะครับซึ่งประเด็นนี้เขาก็ได้สอบถามเอาไว้นะครับโดยแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับในส่วนของค่าใช้จ่าย 1 ก็คือค่าเรียนค่าแรกเข้าค่าวีซ่าค่าเอกสารแล้วก็ Pocket Money ค่ามัดจำหออะไรต่างๆไม่รวมค่าตั๋วนะครับยอดเงินจำนวนนี้เป็นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือค่ากินค่าหอแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยค่อยไปทำพาร์ทไทม์ได้หรือเปล่านะครับโดยข้อมูลใน background ของคนนี้เนี่ยเขาอายุ 30 ปีผ่านการเรียนภาษาญี่ปุ่นในเบื้องต้น 1 คอร์สนะครับประมาณ 48 ชั่วโมงแล้วก็ปัจจุบันอยู่ทำงานอยู่ที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคำถามนะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับเมื่อได้ฟังในเบื้องต้นตรงนี้นะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับก็มีคนตอบคำถามในส่วนของการค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เขาไปดูในเว็บไซต์นะครับอาจจะเป็นเว็บไซต์เอเจนซี่เจ้าหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็บอกว่าเฉพาะค่าเรียน 1 ปีเนี่ยก็ปาไปแล้ว 2-3 แสนบาทดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะพอนะครับถ้าอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไปก็อาจจะมีข้อกำหนดอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นเราจะต้องไปศึกษาในส่วนของ condition ตรงนี้ให้ดีๆนะครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทุนนะครับก็ควรที่จะเรียนที่ไทยเพราะว่าเงิน 100,000 บาทเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรในญี่ปุ่นเลยอันนี้จริงก็เป็นไปได้นะสำหรับใครที่จะมาเรียนระยะยาวนะครับเอาเป็นว่าหนุ่ยจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับในส่วนของการที่หนุ่ยได้รับเงินเดือนในการใช้จ่ายในทุกๆวันนี้นะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนใน Tokyo แล้วกันเนาะถ้าหากว่า Tokyo เนี่ย 100,000 บาทกับการอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากอยู่พอสมควรนะครับอย่างเช่นตัวหนุ่ยเองได้รับเงิน 147,000 เยนในตอนที่เรียนอยู่ปริญญาโทนะครับซึ่งมันก็เทียบเป็นเงินแล้วออกมาเนี่ยมันก็จะประมาณ 40,000 นะครับตีกลมๆน่าจะประมาณ 40,000 บาทอะไรเงี้ยซึ่ง 40,000 บาทนะครับ <laughs> ถ้าหากว่าคูณ3เนี่ยแค่3เดือนเนี่ยมันก็เป็นเงินประมาณ 120,000 บาทแล้วถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยการใช้เงินในชีวิตประจำวันของหนุ่ยถ้าหากว่าทุกคนได้เคยเห็นใน Nui san in Tokyo นะครับที่หนุ่ยเคยแชร์ให้ฟังว่ามันจะต้องใช้เงินขนาดไหนอะไรเงี้ยหนุ่ยมีเงินเหลือก็จริงนะครับจากเงินจำนวนนี้แต่ว่าก็สามารถ confirm ได้เลยแหละว่า 100,000 บาทไม่สามารถเพียงพอได้กับ 1 ปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกนะ ก็เหมือนเขาก็น่าจะรู้ว่าในส่วนของค่าเรียนค่าแรกเข้า ค่าวีซ่าค่าเอกสาร ค่า Pocket Money ค่าหออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีหลายเรื่องมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าที่อยู่อาศัยโดยทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่แล้ว อันนี้ยังไม่รวมในส่วนของค่าเรียนเลยนะครับ ค่าเรียนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเรียนก็ต้องตัดสินใจในส่วนตรงนี้ดีๆ ถ้าหากว่า ได้รับทุนมาเรียนได้ก็จะดีมากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้มันก็จะมีอีกหลาย choice อยู่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าหากว่าไม่เรียนอยู่ใน Tokyo ออกไปเรียนนอกเขตหน่อย ก็อาจจะได้ค่าครองชีพต่างๆที่ถูกขึ้นนะครับ ก็อาจจะถูกแบบครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าหากว่าเดือนละสัก 2-3 หมื่นบาทอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็แบบพอผ่านไป 3-4 เดือนอย่างเงี้ย มันก็ถึง100,000 บาทอยู่ดีถูกต้องไหมครับ มันก็ยังเป็นค่า เขาเรียกว่าอะไรอะการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่ลำบาก ถึงแม้ว่าเราจะไปทำพาร์ทไทม์มาเสริมขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ว่าในส่วนของ การทำพาร์ทไทม์เนี่ยก็ต้องถามว่าเราจะไปทำงานอะไรล่ะ ถ้าทำตามร้านอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าไปทำที่ เขาเรียกว่าอะไรในมหาวิทยาลัยสมมุติว่าอย่างตัวหนุ่ยทำงานในมหาวิทยาลัยได้ชั่วโมงละ1,000กว่าเยนอย่างเงี้ยนะครับ1,000กว่าเยนก็คือ300กว่าบาทนะครับต้องทำกี่วันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะต้อง เหมือนเขามีจำกัดอยู่อะว่า สามารถที่จะทำได้ใน1เดือนเนี่ยไม่เกินครั้งละกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ใน1เดือนหรือใน1สัปดาห์เนี่ยหนุ่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะมีระบุอยู่นะครับตอนที่เราทำเรื่องหรือว่า ในเรื่องของกฎหมายอะไรพวกนี้สำหรับใครที่มาในวีซ่าความเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็ จะมีข้อกำหนดในตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะไปทำงานหรือว่าจะไปทำอะไรเงี้ยก็จะต้องมาประเมินตัวนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายแน่นอนว่า ในส่วนตรงนี้ 100,000 ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็อยู่ในหอในบวกทำพาร์ทไทม์ แล้วก็พยายามที่จะใช้ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆให้น้อยที่สุด หนุ่ยก็คิดว่า 100,000 บาทใน1ปีในญี่ปุ่นเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับในตรงนี้อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ในต่อมาเนี่ย ในช่วงนี้ที่ยิ่งเป็นยุคโควิดด้วยนะครับถ้าเป็นยุคโควิดด้วยเนี่ย ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการมา quarantine ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกต่างหากด้วยนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของโรงแรมซึ่ง ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็แพงไปไม่แพ้ไปกว่าการเช่าอพาร์ตเมนต์โดยทั่วไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับ บางที่เนี่ยแอบจะแพงมากกว่าด้วยซ้ำไหนจะการเดินทางจากสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าถามว่า ใช้เงินสักประมาณเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพออะไรเงี้ย อันนี้อาจจะต้องไปดูตามพื้นที่ อาจจะต้องไปดูตาม เขาเรียกว่าอะไรอะไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะไปดูในเรื่องของแบบว่าค่าใช้จ่าย vs กับทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายกับเงินรายได้ที่ได้โดยทั่วไป เอาแค่ของเด็กทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก่อนก็ได้นะครับ เป็นพื้นฐานเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน Nui san in Tokyo หรือว่าในคลิปวิดีโอที่หนุ่ยเคยทำไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ตรงนั้นหนุ่ยให้รายละเอียดในส่วนต่างๆไว้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับในส่วนของต่างๆมากมายครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ